Naara แบบง่ายๆสะดวกสะดวกนะคะ พกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
อา
ถ้าอยากทานนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ เตรียมน้ำมาประมาณนี้ค่ะ สองร้อย มิลลิลิตร หรือ สองร้อยสี่สิบ นะคะแต่ลีอะชอบเข้มข้นลีก็ใช้ประมาณ
อือฮึ
สองร้อย นิดๆเนี่ยค่ะกับหนึ่งซองนะคะ
อืมค่ะ โอเค ตรงนี้เนี่ยระหว่างที่จะชงเนี่ยก็จะอธิบายไปด้วยว่าจริงๆแล้วอะ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยมีทั่วทางทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ละที่เนี่ยก็จะ อ่า อยู่ใน อ่า แพ็กเกจที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ของสำหรับของ ของไทยของอเมริกาก็จะเป็นในรูปแบบเป็นซองแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีข้อดีของการที่เป็นซองเนี่ยทำให้
ใช่ค่ะสะดวกพกพา
เราไม่ต้องมานั่งตก เอ้ย ไม่ต้องนั่งตัก
ค่ะก็สะดวกพกพาค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็นำไปได้ทุกที่แบบนี้เลยนะคะ
อ่าสะดวกพกพาด้วยอืมค่ะ โอ้นี่ไง
เนี่ยค่ะ
ง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะเพราะว่าเขา
เนี่ยค่ะแป๊บเดียว
ตวงมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่เทเข้าไปแล้วก็เขย่าแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
เขย่าให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ให้เขาละลายนะคะนิดหนึ่ง
อ่า
ไม่ได้ใช้เวลานานค่ะเพราะว่าเป็นอนูที่เล็กมากอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
นะคะ
อ่า ใช่ ใช่ รู้สึกว่า เอ่อ เป็นอนูที่เล็กมากเนี่ยทำให้เขาเนี่ยจะสามารถเนี่ยละลายเข้ากันกับน้ำได้ พอเราทานเข้าไปในร่างกายเราก็จะดูดซึมไปได้
ใช่ค่ะ ดูดซึมได้ทันทีเลยค่ะ
ดีทันทีเลยค่ะ โอเค อุ้ย อืม รสชาติเป็นไงบ้างคะเนี่ย
เดี๋ยว จะให้พี่ถุงชิมนะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ โอเค แล้วพี่ลี่จะชิมได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ อันนี้ของลีมีอีกอันหนึ่งนะคะ
อ่านะคะ ก็เราจะบอกว่าเราเนี่ยจะเป็นแก๊ง แก๊งอะไรนะคะแก๊งหน้าเด็กนะคะใช่
หน้าเด็กค่ะ แก๊งหน้าเด็ก ขออนุญาตนะคะ
อืม อืมเป็นรสส้มเลยค่ะก็
เป็นไงคะ หอมอร่อย
ก็ถ้าคนชอบรสเปรี้ยวนะคะ ก็จะชอบตรงนี้มากเลยนะคะ
ที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นคาวค่ะ
อืม จริงค่ะ จริงๆด้วย ใช่เลย ปกติ เอ่อ ทานคอลลาเจนเนี่ยจะมีกลิ่นคาวของปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงใช่ อืม
ตัวนี้อร่อยเลย ไม่มีกลิ่นคาว
จริงค่ะ เหมือนเรากินวิตามินซีเลยนะคะ อร่อยมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้ที่จะพูดเนี่ยก็ลืม เพราะว่ามัวแต่ตื่นเต้นกับรสชาติอร่อยตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อาจจะบอกว่าแก๊งคนหน้าเด็กของเราเนี่ยนะคะ อ๋อ รู้ นึกได้แล้ว จะบอกว่าพี่ลีเนี่ยอายุ ห้าสิบสาม ส่วนถุงเนี่ยตอนนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยจะ หกสิบ ละนะคะ ก็
อืม ยังเหมือนสามสิบห้าอยู่เลยค่ะพี่
อ่า เนี่ยเรา เราถึงได้บอกว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วเรากลายเป็นแก๊งหน้าเด็ก
แกงหน้าเด็ก
เพราะว่ามีความสุขนะคะ คือทานผลิตภัณฑ์แล้วมีความสุขนะคะ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยสนใจที่อยากจะดูว่าเราทำทานอะไรกันอะไรเงี้ย ก็ลองติดต่อกับคนที่เขาเนี่ย อ่า เอาวิดีโออันนี้ใช่
ส่งวิดีโอนี้ค่ะ
ส่งวิดีโออันนี้ให้ แล้วก็ถามกับเขาได้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยจะสามารถให้ข้อมูลได้เหมือนกับเรานะคะ
แก๊งนี้ไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะ
ถูกต้องค่ะ ไม่ชอบนะคะ
<chuckles>
ไม่ ไม่ ไม่อยากไปเจอเข็มเลยนะคะ อันนี้คือ
ค่ะกลัวค่ะ
ธรรมชาติของตัวเองล้วน
เมื่อก่อนเคยไปรักษาฝ้า
ๆ อืม
คือเข็ด
อืมค่ะ
เข็ด แต่ตอนนี้ค่ะ ได้เจอเนสขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อืม อา
ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ หน้าเด็กโดยเจอเนสนะคะ
อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เราสองคนเนี่ยขอลาไปก่อนนะคะโอเค
ค่ะ
แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชึบ